สวัสดีทุกคนนะสวัสดีการ รายการเหี้ยอะไรไม่รู้ครับไม่มีชื่อรายการช่างแม่งเถอะครับ เฮ้ยครับวันนี้เราจะกลับมาเล่น Dwarft นะครับ เกมที่ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกินสเปค <laughs> ขอโทษครับเกมที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกินสเปคนะครับผม อ๋อมันเล่นอะไรดี arcade แล้วกัน arcade mode เอาแบบ easy ไปก่อนนะครับเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ สัก15 นาที เร็วๆแล้วกัน15 นาทีสัก15 นาทีแล้วก็จบเลยนะครับ โอเคนะครับ ขั้นแรกนะครับ ที่เราจะเล่นทำไมมันแปลกๆอ๋อนี่ไง นะครับขั้นแรกนะครับที่เราจะเล่นนะครับ มันจะให้ไอเฮียนี่มาครับผมแล้วขอเรียกว่า town hall มันจะให้ town hall ครับถ้าหนึ่งคนนักขุดหนึ่งคนโอเคครับตอนนี้เราก็ปล่อยให้นักขุดมันขุดไปก่อนนะครับโอเคปิดไป โอเคครับ หนึ่งบล็อกเนี่ย โอเคครับเราจะได้หนึ่งเหรียญทอง หนึ่งเหรียญทองเนี่ย ไปทำอะไรยังไม่ได้ครับตอนนี้โอเคครับนักขุดอีกคนหนึ่งออกมาแล้วนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเราอยากให้ควบคุมมันยังไงนะครับควบคุมด้วยการคลิกซ้ายค้างนะครับแล้วก็ลากอย่างเงี้ยครับ โอเคครับถ้าเงินขุด เราต้องใช้เงินด้วยนะครับโอเคครับผมให้มาขุดเหล็กแล้วแร่แล้วกันนะโอเคผมให้มันขุดแร่ตรงนี้นะครับโอเคให้มันขุดไป แล้วแร่นะมันจะให้ทีละ75 75 75นะครับ75เหรียญทองครับ โอเคแล้วนี้ level up แล้วเป็นเวล2อันนี้ก็ยังเวล1อยู่ครับแล้วก็ให้มันไปขุดเหมืองเอาแล้วกัน แล้วเนี่ยสมมุติว่าถ้าเรากดลากแล้วเนี่ยการขุดของมันอาจจะเร็วขึ้นนะครับ มาแค่นี้ก็มาขุดตรงนี้ครับ โอเคครับอันนี้จะเป็น ขุมอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ขุมทรัพย์อะไรสักอย่างอะไรจำไม่ได้ Treasure Cave อะเรียกว่าอะไร จำไม่ได้ภาษาไทย เหมือนแบบ ที่เก็บสมบัติอะไรอย่างงี้มั้ง อันนี้ก็มีอีกอันนึงครับโอเคครับแล้วก็ตามจำนวนกองทองที่ได้มาครับ โอเคครับแล้วสมมุติว่าถ้าเราได้เยอะๆแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถสร้างของได้เยอะขึ้นนะครับอย่างพื้นที่อย่างเงี้ยมันยังน้อยอยู่ โอเค ไอพวกทหารที่อยู่ตรงนี้นะโอเคผมอธิบายหน่อยไอพวกทหารที่อยู่ตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ไปขุดได้ด้วยแต่ว่า มันจะใช้ ขุดได้ก็ต่อเมื่อแบบ ต้องสั่งมันอะเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่หลักมันเคครับอย่างนี้ครับเราจะเจอดันเจียนนะครับ อันนี้เราก็ส่งทหารไปตี ส่งทหารมาทางนี้ครับ แล้วดูแล้วสังเกตดีๆครับ ทหารมันจะขุดได้นี่ครับ โอเคแล้วเราก็จะเกณฑ์ทหารเพิ่มอีกสัก2คนนะครับ เอามากันฐานทางนี้ โอเคครับ แล้วทหารพวกนี้มันก็จะเดินมาครับ มาฟันไอ้พวกเฮียนี่นะครับ ไอ้พวกจังไรหานี่ มันทหารเรากากกันไหมวะ มึงตีดิ มึงตีให้ตาย เออ level up แล้วไอ้สัตว์ เออ โทษครับ ดูคำหยาบโทษ โอเคครับ เลเวล3นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ กดกระดิ่งครับ เรียกทหารกลับมาได้ โอเคครับ เราจะได้ไม่ต้องควบคุมเองนะ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ เนี่ย ตรงนี้เราก็ลากมาตีนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันขุดเรื่อยๆ สักพัก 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 ไม่ใช่สักพัก สักพักหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็จะ เรามาคอยดูกัน แล้วแร่ที่อยู่ไกลๆเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้ แล้วมันก็จะยิ่งไกลขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็จะยิ่งแพงนะครับ ก็คือยิ่งไกลยิ่งแพงนั่นเอง แล้วบ้านเราอยู่ไหน โอเค อยู่นี่ Shift เวล3กดนี่มาก่อนกลับมาสิ อันนี้ดึงมาตีตรงนี้ครับ ใจเย็นนะครับ เกมนี้ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะมันไม่ใช่เกมแบบ FPS MOBA อะไรเงี้ยครับ มันเกมนี้ค่อยๆเล่นค่อยๆไป อันนี้มันดันเจียนใหญ่นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะอันตรายเลยทีเดียว ควรที่จะเกณฑ์อาหารออกมาอีกนะครับ แล้วถ้ามีไอ้นี่น่ะ ไอ้สิ่งน่ะ มันค่อนข้างที่จะดีนะครับ อ้าว สร้างทัพได้เลยเหรอ เพิ่งรู้ เนี่ยเราก็เกณฑ์อาหารมาครับ ไอ้สิ่งนี้นะครับ มันที่จะสามารถยิงทหารออกไปได้นะครับ อย่างผมเกณฑ์เนี่ย มันเนี่ย4คนผมเรียกยิง ยิงแฟวต้อมอย่างเงี้ย โคตรเกลียดเลยครับ เนี่ย มันก็มาตีอันนี้ครับ ทำไมพวกหลังๆมันโง่จัง ไอ้เหี้ยดาบใหญ่ไปไหมไอ้สัตว์ มึงก็มาตีดิเหี้ย เพื่อนมึงตายอ่ะ มึงรู้ไหมน่ะ โอ้โห โง่สัตว์เลย เนี่ยมันก็ไปดิ ไอ้พวกชาแมนเนี่ยนะ มันสามารถเสกเหี้ยอะไรก็ได้ครับ แม่งโคตรโกงเลยครับ คือแม่งสะนี่ไงครับ แม่งไล่เวทเสกไอ้เหี้ยนี่ออกมานะครับ คือแม่งสามารถเสกน้ำออกมาได้ครับ พอเสกน้ำไม่พออะ แม่งโดนบ้านกูถล่มตายห่าหมดเลย แพ้เลยครับ แม่งโคตรโกงเลยไอ้ชาแมนเนี่ย แล้วก็คือเราต้องรีบจัดการนะครับ ง่ายๆ ง่ายๆคือเราต้องรีบจัดการมันนะครับ ตีมันลุมตีลุมตีเราเน้นเพลงหมัดมามุไอ้สัส ตีมันดี3คนเนี่ย ได้ตัวหลังก็ช่างแม่งปล่อยมันเดี๋ยวมันก็ตายเอง ครับตีไปเทีย10โอ้โหเย็ดเค รวยเลย level up level 5อะไรครับ แล้วก็เรียกกลับบ้านกดกระดิ่งครับโอเคไม่เป็นไรชิวๆอยู่ อันนี้บ้างนี้เผื่อจะมีอะไร คือมันจะมีน้ำกับลาวานะครับผมไอ้สองประเภทเนี่ยก็คือน้ำอ่ะจะไม่ค่อยอะไรก็จะสามารถกันได้ ถ้าเจอลาวามันจะอุดยากนิดนึงครับเพราะว่า มันจะสามารถซึมผ่าน ผนังที่เราสร้างไว้ผนังที่เราสร้างก็คือว่าอย่างผมกดตรงเนี้ยไอ้กดตรงเนี้ยก็คือแบบเอามาวาง อย่าง shortcut ก็คือกด shift พอกดเสร็จปุ๊บมันก็จะมีกำแพงมาวาง ส่วน control คืออะไรครับ control อ่ะก็คือไอหินดำๆแบบนี้ครับมันจะไม่สามารถมีที่อะไรผ่านมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็ใช้ไอคนงานสักคนหนึ่งเนี่ยมาขุดตรงนี้ นะครับ ไอ้นี่ว่างๆเอามาขุดตรงนี้ซะ นะครับชิวๆง่ายๆเกมนี้ไม่ได้อะไรมากนะครับตอนนี้คนงานก็มี12คนแล้วทหารก็มี9คนเต็ม12นะครับ นั่งเฉยๆครับตอนนี้อันนี้ก็มาขุดแร่ชิวๆก่อนอันนี้ก็มาเตียนนี้ครับโอเคครับหลังจากที่เงินเราเริ่มเยอะเนี่ยเราก็สามารถใช้อะไรได้ฟุ่มเฟือยมากขึ้นนะครับ ตกใจนึกว่าน้ำออก นี่ก็จะเป็น ถ้ำหลุมขุมทรัพย์นะถ้ำสมบัตินะครับโอ้ยเจ็บ นี่มาตีอย่างนี้ดิ25 mineral นะครับก็คือได้แร่25บล็อกนะครับ ไอห่านี่ไปขุดอะไรตรงนี้มาขุดตรงนี้ แล้วก็ปล่อยไปบางตัวนะครับอันนี้ให้มันขึ้นตรงนี้นิดนึงเพราะมันใกล้ถึงแล้ว อันนี้ก็ให้มันมาตรงนี้สิ ตรงนี้ก็ให้มันมา ขุดตรงนี้นะครับ ทำไมมันไม่มาไอ้เหี้ยโง่ปะวะ ไหนไหนน้ำนี่ครับตรงนี้เป็นน้ำนะครับค่อนข้างที่จะ โกงอยู่พอสมควรไหนว่าเมื่อกี้เห็นมีอะไรแปลกๆอ๋อนี่ไงครับ ชาแมนนะครับ ผมขอสร้างนิดนึง โอเคครับกดสร้างไป เดี๋ยวน้ำค่อยมาเคลียร์นะครับ ไอ้เหี้ยน้ำแม่งมีซึมว่ะกูลืม ปุ๊บ โอเคนะครับเราก็จะไปเคลียร์ตรงน้ำนะครับ น้ำเนี่ยก็คือเคลียร์ได้ง่ายๆครับก็หาอะไรมาซีลไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็กดตรงนี้ไอ้เหี้ยไม่ได้เลยว่ะตรงนี้ครับตรงนี้ครับ ตรงไหนวะลืม จำไม่ได้ไม่ได้เล่นนานตรงนี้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  ตรงนี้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  ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ไอ้เหี้ยไม่ได้ ไอ้เหี้ยยังไม่ได้กวะ เชี่ยอะไรวะลืม อันนี้มาเดินตรงนี้ครับเราต้องเสียสละไอ้พวกเหี้ยนี้ครับ ก็ตรงนี้ก็ตายหมดแล้ว ตรงนี้ก็ตายหมดแล้วนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเรียกมา โอเคชิวๆครับตรงนี้ยังชิวๆอยู่ แล้วก็กด อะไรวะเอาออก กด control สามารถเอาออกได้นะครับใช่ป่าวะ control วะ นี่ไงเห็นนะชิวๆครับกด เห็นนะแล้วมันก็จะซีลตรงนี้ก็จะเข้ามาได้ เราก็จะบล็อกไว้ เคลียร์ขั้นต่อไป ขั้นต่อไปครับเราดูนี่ก่อน ไอ้เชี่ยน้ำไอ้เชี่ยน้ำ คือลบไงวะอ๋อตัวคิว ลืมครับโทษกำโทษ นี่ซิวออก เคลียร์น้ำคงไม่ไหลมานะครับตรงนี้ เคลียร์ตรงนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เอาระเบิดมาวาง เสียสละหนึ่งคนนะครับเสียสละ ไอ้เหี้ยเวลหนึ่งมานี่ ไอ้เวลหนึ่ง เอาเวลสองไอ้สัส ไอ้เหี้ยนี่ลาวาของหนักกว่าเลยไอ้เหี้ยแม่งขึ้นอะไรมาเต็มเต็มเลยเนี่ย ลาวาของหนักกว่านะครับ เรายังสามารถที่จะทำอะไรกับมันได้ครับตอนนี้เคลียร์เราหามา อันนี้ก่อนครับ อันนี้ก็ไป เหี้ยแม่งไม่น่าได้ว่ะเร็วๆดิ เฮ้ยได้ทันว่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่ทันละ เฮ้ยทันอยู่ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ทันว่ะตรงนี้ สัตว์เอ้ย เหี้ยแม่งอะไรเต็มเลยเนี่ย โอเคครับผมก็ปิด อะไรวะ อ๋อ tutorial โอเคครับผมก็ปิด โอเคครับแล้วก็ซิลออก โอเค ไอ้เหี้ยยาไอ้เหี้ยยา ยา กลับบ้านไปมึงอะ ตรงนี้ครับแล้วเราก็กดซิลธรรมดาตึบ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  ตึบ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 ได้ปะวะ ไงวะเออนี่ไง ต่อไปเคลียร์น้ำครับน้ำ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  นี่มานี่ โอเคครับระหว่างนี้เราก็ซิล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  ผมไม่รู้จะเรียกว่าผมเรียกว่าซิล โอเคครับแล้วเราก็รอมันระเบิดมานะครับ ตรงนี้ก็มานี่สิ จะได้ขุดทอง ทีนี้ก็มาตรงนี้ โอเคครับเมืองเราเริ่มใหญ่แล้วครับเราก็สร้างป้อมปืน อีกสักอันนะครับ กดค้างไว้ รอไป แป๊บเดียวครับป้อมปืนนิดเดียว นะเอาเกณฑ์อาหารมาหมดเลย4คน 4คนเอานะอันนี้ก็เต็มแล้วอาหารนี้เราก็เกณฑ์มาโอเคครับครบ โอเคครับกด S เร่งเวลานะครับ เจอนี้ครับ เขายิงมาไม่ไง มึงมาถล่มฐานกูดิ มึงตายอ่ะ อย่าฆ่าเหมืองไอ้เหี้ยคนงานกูไอ้สัส แล้วนี่ก็ตายไปซะ ตายไปซะ จ้า ไอ้นี่ลืม โอ้ยเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวเราเอามาขุดทองนะครับ ไอ้นี่เดี๋ยวก็ผ่านมาครับ ไอ้นี่มาดูตรงนี้ครับ ชิวๆครับง่ายๆเกมนี้ไม่มีอะไรยากนะครับ รู้สึกว่าเกมเนี้ยถ้าคุณมี Killing Floor อ่ะแล้วถ้าคุณเล่นเกมนี้ถึงอะไรสักอย่างคุณจะได้ Dwarf Axe ด้วยนะครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่เพื่อนผมมาบอกมาว่าถ้ามีไอเกมเนี่ย แล้วเล่นให้ อะไรสักอย่างนั่นแหละเดี๋ยวมันจะได้ ของในเกม Killing Floor นะครับก็คือ Dwarf Axe นั่นแหละ โคตรแรงครับ Dwarf Axe ตีเฟสพาวทีเดียวแบบเฟสพาวกระเด็นอะ ตีประมาณ 2-3 ทีอะเดี๋ยวก็ตายต้องของสาย Berserk นะครับ ไม่มีอะไรมากครับเกมนี้เหลืออีก1 นาที 30ครับเดี๋ยวผมก็จะจบคลิปละ เนี่ยดูข้างบนขวานะเดี๋ยวผมก็จะจบคลิปแล้ว ชิวๆครับตอนนี้เพราะผมเล่น easy ครับเล่น normal แม่งไม่รอดครับ ผมแม่งคนที่เล่นเกมกากมากครับ ไอ้แม่งมาขุดตรงนี้ แล้วเราก็รอไปเรื่อยๆครับ ไอ้พวกตรงนี้แม่งมาขุดตรงนี้ ไอ้หานี่มาขุดตรงนี้ ปึ๊บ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  เฮียตรงนี้ไม่มีอะไรก็ มาขุดตรงนี้ครับ เฮียแม่งมาดิ ไอ้เฮียลาวาเพิ่งเห็นนะเนี่ย มึงกลับมาเถอะ โอเคครับเราก็ น่าจะใช้ได้อยู่ ตัวประมาณนะครับ ผมอะเกลียดลาวามากเพราะผมเคยพลาดหลายอย่างเลยลาวา เร็วๆเถอะ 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 กูขอร้อง เอ้ย เย็ดแค่ทันพอดี เฮียเราก็รีบ รีบครับ รีบ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับ เราสามารถกดค้างแล้วก็ลากมาปรืดได้เลยนะครับ สำหรับคนที่รวยพอ นะ โอเค พอดี ซิลไปเลยนะครับ ชนะครับ โอเคครับ พอดี Square Recover Discover Enter your name and new high score นะครับ ใส่ชื่อผมลงไปนะครับ ก็คือผมไม่มีชื่อจริงครับ โอเค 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 Kitten แล้วกัน Kitten โอเค โอเคครับ กดโอเค save แล้วก็ลูกกระลาว ขอดูทั้งนี้ แล้วก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับโหมด easy 15 นาที หรือครึ่งชั่วโมงวะ น่าจะ15 นาทีนะ แล้วก็